จิรวัฒน์ อรัญญกานนท์แล้วก็ตามด้วยท่านวิรัต รัตนเศรษฐ์นะครับ แล้วก็ไปท่านอำพลจินดาวัฒนะครับ เชิญชุดนี้ครับ ท่านจิรวัฒน์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาครับกับผมจิรวัฒน์ อรัญญกานนท์สมาชิกรัฐสภา จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครครับ ท่านประธานครับ ถ้าเราจะพูดในเรื่องของ การหารือก่อนที่จะเข้าสู่ญัตติหรือการโหวต ในวาระที่3ของร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ย ผมอยากจะย้ำเตือนกับ ประชาชนทางบ้านครับ รวมถึง พวกเราเพื่อนสมาชิก ผ่านไปยังท่านประธานครับว่าการที่กว่าจะก้าว <coughs> มาสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้ได้เนี่ยเราใช้เวลากันมามากครับ มากกว่า6เดือนครับ7เดือนครับ แล้วเราจะต้องใช้ระยะเวลาต่อไปอีกเท่าไหร่จนกว่าจะสิ้นสุดกระบวนการจนกว่าจะตอบคำถามพี่น้องประชาชนได้ว่า รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนนั้นเป็นอย่างไร และประชาชนจะได้รัฐธรรมนูญนั้นหรือไม่ เมื่อไหร่ที่เราจะให้คำตอบนี้กับประชาชนครับ เป็นเรื่องที่เหมือนจะง่ายแต่ยากครับ แม้กระทั่งว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้นเป็นนโยบายที่บรรจุไว้ของรัฐบาล รวมถึงมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมเสร็จสรรพฮะ แล้วก็ใช้ร่างของรัฐบาลในการประกอบการพิจารณาพวกเราก็ยอมฮะไม่เอาร่างฝ่ายค้านเอาร่างรัฐบาลก็ได้ครับ แต่สุดท้ายพอมาถึงปลายทางที่เราจะต้องมีการโหวตวาระ3ก่อนหน้านั้นก็มีการยื่นตีความต่อศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึงบรรยากาศในห้องกรรมาธิการเองก็ดีระหว่างการพิจารณา การแก้ไขของกรรมาธิการก็มีพยายามเอาอะไรมาใส่ ห้ามสสรมากมาย รวมถึงมีการจะพยายามที่จะหยิบบทเฉพาะกาลนะครับท่านประธาน มาตรา269 272 279มาใส่ไว้ใน ข้อห้ามของสสรว่าต้องเอาเรื่องนี้ใส่เข้าไปด้วย ดังนั้นรอยต่อที่ กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย มันมีขวากหนามมากมายครับท่านประธานครับ ดังนั้น ถ้าจะถามว่า วันนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญทำไมต้องแก้ไข ที่มาเนื้อหากระบวนการ ไม่ชอบธรรมครับ อำนาจสถาปนาต้องไปถามประชาชนก่อนว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ60หรือไม่ จริงๆเขียนไม่ครบฮะ อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญปี 2560 ไม่ได้เกิดจากประชาชนอย่างเดียวครับ แต่มาเกิดจาก รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 2557 ฮะ หัวหน้าคสช.ครับคณะรัฐประหารครับนี่แหละอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ 2560 ครับ แล้วใช้ประชาชนมาเป็นเครื่องมือในการลงประชามติ เราจึงเห็นภาพไงครับว่ามีการจับประชาชนมากมายดำเนินคดีตามพรบลงประชามติมากมาย เห็นไหมครับว่าทำไมเราต้องนำมาสู่กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถามต่อว่าแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญประชาชนได้อะไร ก็มีท่านสมาชิกอภิปรายหลายท่าน ผมก็เรียนว่า ประชาชนต้องได้สิ ถ้าไม่ได้เราจะมางมแก้กันทำไมครับ เป็นเดือนๆ ประชาชนต้องได้เพราะใครจะเป็นรัฐบาลก็มากางรัฐธรรมนูญสิครับ ก็พรรคการเมืองเสียงข้างมาก พรรคเพื่อไทยเขาเป็นอันดับหนึ่งเขาไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลก็มาเป็นพรรคพลังประชารัฐ ไม่เสียหายนะครับเป็นข้อเท็จจริงแต่นี่ผมจะชี้ให้เห็นว่านี่แหละเป็นความผิดปกติของรัฐธรรมนูญ 60 มีอะไรอีกครับ องค์กรวุฒิสภา ตั้งกำหนดรัฐบาลได้ก็มาคุมงบประมาณมาคุมกฎหมายมามียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี อันนี้คือเป็นปัญหาแล้วครับ และปัญหาที่เกิดขึ้นประการต่อมา ที่ มีเพื่อนสมาชิก ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่ารัฐสภามีอำนาจหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญชัดครับ แต่ก็ไม่ชัดในบางเรื่องเอาเรื่องที่ชัดก่อนเรื่องอะไร เรื่องที่ชัดเนี่ยเขายืนยัน2ครั้ง หน้า10ครั้งหนึ่ง11ครั้งหนึ่งบอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของรัฐสภาและการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทำได้ครับ เอาท่านวุฒิสมาชิกก็ไปหยิบข้อความอีกข้อความหนึ่งมาตีความผมก็ไปหยิบข้อความหนึ่งมาตีความแล้วสรุปแล้ว อันไหนมันเป็นเรื่องที่ถูกล่ะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะโทษท่านวุฒิสมาชิกจะโทษสสที่ผมตีความหรือจะโทษศาลรัฐธรรมนูญที่มีลักษณะการวินิจฉัยที่กำกวม ปล่อยให้พวกเรามาตีความ ปล่อยให้ความเดือดร้อนเกิดกับประชาชน ดังนั้นท่านยืนขาหนึ่งผมก็ยืนอีกขาหนึ่ง ท่านยืนบอกว่า โหวตไม่ได้ ต้องไปทำประชามติก่อนวาระหนึ่ง ที่โหวตกันมาวาระหนึ่งวาระสองโมฆะอ้าวท่านยืนขาหนึ่งผมก็ยืนอีกขาหนึ่งผมก็บอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัด ไอ้ที่บอกเนี่ยไม่ได้ระบุ256วงเล็บ8แต่นัยยะก็คือว่า256วงเล็บ8โหวตวาระ3ครับ ก็มาโหวตกันสิครับไม่ยากอะไรนี่แล้วเขาบอกว่าอาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นจึงวินิจฉัยว่ารัฐสภามีอำนาจ และหน้าที่ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็ไปทำประชามติทำยังไงก็256วงเล็บ8ถ้าอยากตรวจสอบก็ไปเข้า256วงเล็บ9ท่านก็ไปตรวจสอบต่อศาลรัฐธรรมนูญใหม่นะครับดังนั้นผมยืนยันอย่างนี้ว่าชัดแล้วครับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เอาให้ชัดไปกว่านั้นไหมครับเอาคนร่างรัฐธรรมนูญเสียหน่อยที่อยู่ในกรรมาธิการยกร่าง ท่านมีชัยฤชุพันธ์นะครับ ก็ดูชวเลขตอนที่ประชุม วันที่18ธันวาคมปี2558ท่านมีชัยบอกทำได้ อ้าวมาดูอีกท่านหนึ่งท่านสมคิดเลิศไพฑูรย์เนี่ยครับวันจันทร์ที่15มีนาปี2514เนี่ยแหละครับข่าวบอกว่าท่านสมคิดบอกว่าไขคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญรัฐสภาลงมติวาระ3ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ นี่อดีตอธิการบดีมหาลัยธรรมศาสตร์ เอาอีกสักคนหนึ่ง อาจารย์บวรศักดิ์ ที่คสช.ใช้เป็นเครื่องมือนะครับ สุดท้ายท่านบอกว่าเพราะเขาอยากอยู่ยาว ขอต่อครับท่านประธานเพื่อที่จะ ก้าวไปสู่บทสรุปของผม บวรศักดิ์อุวรรณโณบอกว่าการจะตีความคำวินิจฉัยเนี่ยสสรมีได้ไหมไม่ได้ท่านก็บอกไม่ได้อ้าวท่านบวรศักดิ์บอกได้ นี่ท่านเคยร่างรัฐธรรมนูญมานะเนี่ย เขาบอกว่าสอดคล้องกับประเพณีการปกครอง เพราะอะไรครับ บางท่านบอกว่าสสรทำไม่ได้ไม่สามารถตั้งได้อ้าวท่านไปดูประวัติศาสตร์มาหน่อยนะครับว่าไอการมีสสรเนี่ยมันมีมาไม่น้อยกว่า4ครั้งหรอกครับ4ครั้งเนี่ยอย่างน้อย2ครั้งเนี่ยมันมาจากรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาจากธรรมนูญการปกครอง เช่นธรรมนูญการปกครอง2502นะเช่นรัฐธรรมนูญชั่วคราว49เอาแบบที่คล้ายกับที่เรากำลังทำอยู่ก็2ครั้งที่มีสสร ก็คือตอนมีรัฐธรรมนูญปี2490นะครับเราไปแก้ปี2491เพื่อให้มีสสรอันนั้นสมัยรัฐประหารเอาสมัยที่เป็นประชาธิปไตยหน่อย สมัยท่านบรรหารต่อมานะครับ ก็แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ34ไปเป็นแก้39ฉบับที่6ก็คือให้มีสสรดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติครับประชาชนครับมันไม่มีรัฐธรรมนูญถาวรไหนหรอกครับเขียนว่าให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มันมีแต่หลักเกณฑ์ในการแก้ไขเพิ่มเติม แต่ถ้าถามว่าทำใหม่ได้ไหมก็ทำได้ก็ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของเราสิครับว่าเราทำกันมาอย่างไร ไม่ใช่หลับตาข้างหนึ่งหลับตาสองข้างอยากจะทำตามใจตัวเองที่อยากทำดังนั้นไม่แปลกครับที่วันนี้ นะฮะนักวิชาการนักการเมืองก็ออกมากันมากครับบอกว่า นี่ไม่ต้องใช้หลักนิติศาสตร์ ใช้รัฐศาสตร์ นี่เป็นเรื่องการเมือง เพราะเขาต้องการใช้รัฐธรรมนูญที่อุตส่าห์ทำมา เลือกนายกอีกรอบครับ เห็นไหมฮะเขาวางแผนกันเสร็จสรรพยังไงทำยังไงก็ได้เอาขอรัฐบาลอีกรัฐบาลหนึ่งที่ผมคุมได้ ก็กลัวจะโดนเช็คบินนะท่านประธาน มานำมาสู่การเตรียมการที่จะสรุปแล้วครับ ท่านประธานครับ ยืนยัน ไปยังหัวใจของประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านเรามีรัฐธรรมนูญ20ฉบับ เวลาประชาธิปไตยผ่านมา88ปี แต่อยู่กับรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเพียง27ปี อยู่กับรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดที่ร่างโดยรัฐาธิปัตย์คณะ รัฐประหาร61ปี5ฉบับที่เป็นประชาธิปไตยไม่ต้องพูดแล้วครับจะสรุปเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมเรียนกับท่านประธานนั้นก็คืออะไร เราต้องก้าว เหมือนท่านสาธิตวงศ์หนองเตยท่านบอกครับคือเราต้องก้าว ไปได้แล้วครับกับความขัดแย้งที่เป็นเรื่องการเรียกร้องรัฐธรรมนูญ เราจะได้นำไปสู่ มิติใหม่ เรื่องเศรษฐกิจนโยบายทำได้ไม่ต้องมีเรื่องการเมืองมาคอยทำให้เราเกิดความกังวลใจ ประชาชนเขาอยากได้แบบนี้ครับ ดังนั้น ถ้าถามผมก็คือว่าเราต้องยืนยันอำนาจของรัฐสภา และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตอนท้ายโหวตวาระ3เลยครับ256วงเล็บ8แต่ถ้าจะเอาให้ศาลรัฐธรรมนูญไปตีความอีกครั้งหนึ่งว่า ต้องทำประชามติช่วงไหนเวลาใด หรือที่เราโหวตวาระ1 2มาเป็นโมฆะหรือไม่ผมเกรงว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะวินิจฉัยกำกวมไม่ต่างจากเดิมครับอาจจะเป็นการเสียเวลาเสียมากกว่าดังนั้นยืนยันโหวตวาระ3มาตรา256วงเล็บ8ครับ ในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้านครับ